สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสู่ช่องของ Coach Bow Day Trader นะคะวันนี้เนี่ยโบมีคลิปดีๆนะก็คือโบตั้งใจจะทำคลิปนี้เนี่ยมาให้สำหรับคนนะคะที่มีทุนน้อยนั่นเองนะคะเอาจริงๆแต่ละคนนะคะโบเข้าใจว่าแต่ละคนมีพื้นฐานไม่เท่ากันก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะคือเราเกิดมาเราเลือกไม่ได้ถูกไหมแต่วันนี้เราเกิดมาจนไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราตายไปแล้วจนอ่ะอันนี้คือความผิดเราเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ manage ชีวิตตัวเองได้นะคะทุกคนก็คือไม่ต้องไปทงไปท้ออะไรนะวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ทุนน้อยนะคะในการเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันซึ่งวันนี้นะคะโบใช้เป็นพอร์ต 1,000 บาท เงิน 1,000 บาทนะคะก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะจะเป็นยังไงนั้นและโบใช้เทคนิคไหนในการเทรดเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยโบใช้นะคะเงินทุน 1,000 บาทนะโบจะเข้าเทรดนะคะครั้งละ50 บาทนั่นเองโอเคไหม50 บาทนี้นะคะเงิน 1,000 บาทเทรดครั้งละ50 บาทจะแพ้ได้ทั้งหมด20 ครั้ง นะคะถ้าเกิดชนะก็คือรันรอบที่1ใหม่อันนี้โบเคยสอนวิธีการ Money Management ไว้ให้แล้วนะทุกคนแต่ว่า คือเอาจริงๆทุกอย่างที่โบสอนไปโบใช้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบพูดคล่องไงเพราะว่าเราใช้จริงนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวโบจะมาให้ดูเทคนิคนะคะในการเทรดดิจิตอลนั่นเองซึ่งเป็นคู่ของ GBP USD ค่ะทำไมหลายๆคนถามทำไมโบถึงชอบเทรดคู่นี้จังนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นญาติพี่น้องกับทองคำนะคะคือเขาวิ่งแบบสปือสปาดีนะคะเราก็มันไงเราก็ชอบเราก็วัยรุ่นใจร้อนใช่ป่ะเราก็แบบขี้เกียจรออะไรนานๆก็คือเทรดคู่นี้ไปเลยนะคะเพราะว่าคล้ายกับทองคำนะคะทีนี้เนี่ยโบนะคะเทคนิคที่โบใช้ส่วนใหญ่เนี่ยโบจะชอบใช้จังหวะของการ retest นั่นเองซึ่งการ retest นะคะบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ win rate 85% ขึ้น เอาจริงๆไม่เชื่อลองเอาไปใช้เลยไม่เชื่อลองเอาไปใช้เลยและสามารถใช้ได้ใน time frame เล็กด้วย บอกเลยว่าโคตรดีนะคะถ้าวันนี้พี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ดูคลิปโบแล้วนะคะลองกลับไปทำตามนะคะแล้วเป็นยังไงนั้นนะคะเอามาคอมเมนต์กันได้ว่าเฮ้ยเทรดได้ไหมนะคะถ้าเทรดไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนเอามาพูดคุยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวโบจะทำคลิปช่วยเหลือด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะให้เราลองมาดูที่ time frame นี้ค่ะทุกคน time frame ที่โบใช้เทรดนะคะจะใช้ที่ time frame 30 วินาทีค่ะก็คือแบบก็รวดเร็วอ่ะก็แรงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจังหวะที่โบใช้เข้าเทรดนะคะจะเป็นรูปแบบของการ retest นั่นเองซึ่งการ retest เนี่ยมีหน้าตาแบบไหนนะคะการ retest เนี่ยจุดเริ่มต้นนะคะเราจะต้องดูแนวรับแนวต้านให้เป็นก่อนซึ่งแนวรับแนวต้านเป็นพื้นฐานแรกของการเป็นนักเทรดอยู่แล้วคือพี่พี่ทุกท่านเนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องของแนวรับแนวต้านอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นในส่วนของบทเรียน basic เลยนะคะเอาง่ายๆแนวต้านนะคะจะอยู่ยอดด้านบนแบบนี้นะคะแท่งเขียวนี้ยังไม่เกิด ถ้าสมมติว่าแท่งเขียวนี้ยังไม่เกิดนะ ตรงนี้ก็คือแนวต้านดีๆนี่เองนะคะ จังหวะที่ เนื้อเทียนนะคะเขาเสมอกันเนี่ย เนื้อเทียนด้านบนเขาเสมอกันนะคะ อันนี้ก็คือแนวต้านแล้ว เห็นไหมเนี่ย เนื้อเทียนเสมอกันแบบนี้นะคะ มีตรงไหนอีกอ่ะ ตรงนี้ก็พอได้อยู่เนี่ย โซนนี้นะคะ โซนนี้ก็พอได้อยู่นะคะ แล้วถ้าเป็นแนวรับเนี่ย ฐานนะคะ เขาจะเสมอกัน อ่ะ จริงๆตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ฐานใกล้ๆกันนะคะ ตรงนี้คือแนวรับนะคะ เนี่ย ช่วงนี้นะคะ อ่ะ เนี่ย ช่วงเนี้ย คือ แนวรับเหมือนกัน อันนี้คือเทคนิคการดูแนวรับแนวต้านง่ายๆเลย ถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเรียนนะคะ ก็ย้อนกลับไปเรียนที่คลิปเก่าของโบได้นะคะ ซึ่งสำหรับในส่วนของเทคนิคของการ retest เนี่ย เรานะคะจะรอให้กราฟมีการ breakout ก่อน ซึ่งจังหวะนี้นะคะทุกคน จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เรานะคะจะรอให้กราฟมีการ breakout ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวแบบนี้ ให้กราฟนะคะมีการ breakout ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวแบบนี้แบบเต็มแท่งก็ได้นะคะ ขอให้เนื้อเยอะไว้ก่อนนะคะ ขอให้เนื้อเยอะไว้ก่อน แท่งเขียวแท่งใหญ่ไว้ก่อน ให้มีการทะลุแนวต้านขึ้นมาปุ๊บนะคะ จังหวะนี้เนี่ย จังหวะที่เราจะเข้าออเดอร์ เราจะเข้าจุดไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ จากแนวต้านเดิม ถ้าเขาย้อนกลับลงมานะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับใหม่ แนวรับแนวต้านเราจะดูที่ราคาของกราฟนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยราคาสูงกว่าแนวนะคะ อันนี้เนี่ย ข้างใต้นะคะคือแนวรับ โอเคไหม ถ้ากราฟนะคะอยู่เหนือ แนวด้านล่าง กราฟอยู่เหนือแนวด้านล่าง แนวด้านล่างอันนี้คือแนวรับ แต่ถ้ากราฟนะคะอยู่ต่ำกว่าแนวด้านบน กราฟนะคะอยู่ต่ำกว่าแนวด้านบน อันนี้คือแนวต้าน ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจังหวะที่เราจะเข้าออเดอร์ buy เนี่ย คือจังหวะที่ เขานะคะมีการ breakout ปุ๊บ และย้อนกลับมา retest ที่เส้นเดิม และเขาจะดีดขึ้นเสมอค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ดีมากนะคะ และกราฟค่อนข้างจะเป็นแบบนี้ตลอด จังหวะที่มีการ breakout แนวต้านแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ buy แต่รอให้เขานะคะ ย้อนกลับมา test ที่แนวต้านเดิมนะคะ ก่อน และเขาจะกลายเป็นแนวรับใหม่แล้วเราค่อยเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไป เวลาที่เขาย้อนกลับมา test ไม่ต้องรอ confirm ค่ะ เพราะว่าเรามีการ confirm จากแท่ง breakout แท่งนี้แล้ว แท่งเขียวแท่งนี้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเจอจังหวะนี้เข้าได้เลยนะคะ ผลจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะสำหรับเทคนิคนี้ที่โบใช้เข้าเทรดเนี่ย ที่โบใช้เข้าเทรดนะคะ ให้กลับไปดูในส่วนของเวลาที่โบเข้าเทรดดู ให้ดูพอร์ตเลยนะคะ นี้เป็นพอร์ตจริงนะ พอร์ตจริงนะคะ โบใช้เงินทุนอยู่ที่ 1,000 กับ 22.60 เอาจริงๆก็คือว่า เราอะเติมไป1,000แหละ แต่ว่าเราก็ทำกำไรได้มาแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือ test ไปนะคะ อ่ะซึ่งนะคะในส่วนของกำไรของเรานะคะ จังหวะที่เราเข้าออเดอร์เป็นจังหวะที่โบนะคะรอให้กราฟย้อนกลับมา retest ก่อน พอกราฟเขาอะค่ะย้อนกลับมา retest ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดีดแรงขึ้นไปเลย เห็นไหมคะว่าแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วคือ 46 บาทนะคะ ก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมด้วยนะคะ เอาจริงๆนะคะทุกคนไม่ว่ามีทุนเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเทรดได้นะคะ แต่เราก็จะต้องมีการ money management ในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ ลองนำกลับไปใช้ดูนะคะ ถ้างงหรือสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้เลย หรือถ้าอยากให้โบทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะทุกคน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเทรดนะคะ บ๊ายบาย